สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะมาแชร์วิธีแกะสละอย่างไร ไม่ให้หนามทิ่มมือนะคะ ไม่ให้เจ็บมือเนาะ หลายๆท่านนะคะ ชอบกินสละแต่ว่าไม่ชอบการแกะเนาะ เพราะว่าสละเนี่ยหนามเต็มลูกเลยไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย เมื่อก่อนแค่เลก็ไม่กินเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแกะไม่มีคนแกะให้เนาะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีค่ะว่าแกะสละอย่างไร แกะง่ายๆนะคะ หลังจากนี้คนที่ไม่ทานสละเพราะว่าขี้เกียจแกะก็ทานได้ค่ะ แกะง่ายด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งที่แค่เลใช้แค่เลจะใช้ฝาชีที่เราครอบอาหารในบ้านนี่นะคะ ถ้าใครไม่มีฝาชีนะคะ แบบของแค่เลก็สามารถใช้เป็นตะกร้าก็ได้ที่ว่ามันเป็นทรงสูงๆนะคะ เมื่อเราแกะสละใส่ฝาชีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็ทำการเขย่าได้เลยค่ะ เมื่อเราเขย่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าหนามสละเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ หลุดออกหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญหลุดออกง่ายมากเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ แค่นี้นะคะ เราจับอย่างเงี้ยก็ไม่เจ็บมือแล้วค่ะ นี่ค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หนามสละที่ที่ตรงพื้นนะคะ หลุดออกหมดเลย หนามมัน เอ่อ มันแห้งแล้วนะคะ มันจะหลุดออกได้ง่ายมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็แกะสละได้สบายเลยค่ะ นี่ค่ะ แกะง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สละที่เราแกะนะคะ แกะง่ายมากเลย ไม่เจ็บมือด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเคเลด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ